สวัสดีครับ วันนี้ร้านอะไหล่จักรยานมีกางเกงบ็อกเซอร์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ X-FOX นะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อ X-FOX งานแท้นะครับ ยี่ห้อ X-FOX นะครับ ตัวนี้เนื้อผ้าจะเป็นโพลีสเปนเด็ก 80% นะครับ เป็นไลก้า 20% นะครับ เนื้อผ้าดีนะครับ ตัวนี้เนื้อผ้าดีมากเลยนะครับ ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับ สวมใส่สบายเลยนะครับ ตัวนี้เข้ารูปมากเลยนะครับ กระชับเข้ารูปเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเลยเข่ามานิดนึงนะครับ จะใส่ไว้ข้างในเป็นบ็อกเซอร์ และใส่กางเกง ลำลองก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นกางเกงปั่นเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ งานดีๆเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นขาปล่อยนะครับ นี่นะครับ ขาปล่อยนะครับ เป็น laser cut ขาปล่อยนะครับจะไม่มียางซิลิโคนจะทำให้เกิดอาการคันเวลา ปั่นนานๆหรือแดดร้อนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาปล่อยสวมใส่สบายนะครับ กระชับเข้ารูปมากเลยนะครับ ตัวนี้นี่ สินค้าดีมีคุณภาพเลยนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้จะมาเป็นเป้าเจลของ X-FOX โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเป้าเจลของ X-FOX เลยนะครับ เป้าแท้นะครับ นี่นะครับ เป็นเจล แน่นๆนุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ เป้าเจล Hight density นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แน่นๆนุ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ การตัดเย็บดีๆเลยนะครับ วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อกางเกง1ตัวแถมฟรีผ้าบัฟ1ผืนนะครับ นี่นะครับ เป็นผ้าบัฟนะครับ เอาไว้ โพกหัวอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นผ้าบัฟ1ผืนนะครับ ทางร้านมีแถมให้นะครับ มูลค่า50 บาทนะครับผ้าบัฟ1ผืนงานดีๆเลยนะครับผ้าบัฟงานดีๆเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ399 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ รอบนี้มาไม่เยอะนะครับ ขอบคุณครับ